ยินดีต้อนรับสู่ชมรมแผ่เมตตามาดูวิธีการ ทำเพลงคาราโอเกะ กันต่อ เป็นไฟล์ที่ผมทำสองชั้นเอาไว้ก็คือว่า ทำเหมือนเมื่อกี้แหละครับก็ จะเริ่มต้นด้วย ตราสัญลักษณ์ชมรมนะครับ ก็วิ่ง อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดถึง
เคยช่วยกันสร้างทาง
นะครับ จะ copy นี่มาสาธิตอยู่นี่ก็ได้ ไอตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพอดนี่กัน ไอตัวนี้นะครับก็ เราสามารถใช้เฟดตัวนี้นะ แรกๆที่เราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราจะให้ภาพค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อนแล้วก็ชัดขึ้น โดยการทำเฟด โดยเอาเมาส์ไปจี้ที่มุมบนเนี่ยนะเฟด แบบนี้หมายความว่าภาพจะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจนถึงตำแหน่งนี้ชัดที่สุด ด้านหลังก็เหมือนกันเมาส์ไปจี้ด้านมุมแล้วก็ ภาพจะค่อยๆเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าเป็นอย่างนี้ลองดูนะ จะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาภาพจะค่อยๆชัดขึ้นมา แล้วค่อยๆเบาลงไปนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเฟด ซึ่งอันนี้ผมก็ทำเอาไว้นะครับ พอวิ่งมาถึงนี้ภาพจะค่อยๆชัดตัวหนังสือค่อยๆชัดขึ้น
เคยช่วยกันสร้างทาง และยังลากสูงท่อนใหญ่ สร้างศาลาเอาไว้ คนผ่านไปผ่านมาพักนอน อดีตองค์อินทราใช้ช้างงาพญากุญชร บัดนี้ไม่มีเหมือนแต่ก่อนพญากุญชรท่านเป็นเทวดา มี33เสียนแต่ละเสียนมีไว้7งา
นะตรงนี้ ยังไม่เสร็จนะนี่จะให้ทำสาธิตให้ดูต่อไป
มี33เสียน
มี33เสียนอยู่ตรงนี้นะผมก็เลื่อนให้ตัวเฟสที่ชัดที่สุดตรงนี้ แต่ละเสียนมีไว้7งาผมก็เอามา
แต่ละเสียนมีไว้7งา
ผมก็เลื่อนให้ตรง ด้านบน
เทพพรหมเทวดา
กดปุ่มพอดฮะพอดอยู่ตรงเลื่อนมาให้ตรงอ้าว เทวดา
ต่างรู้ว่าท่านพญาเอ
ท่านยาเอราวัณพอด
ราวัณ
อันนี้การแข่งขันใกล้เคียง เลื่อนรอตัวหนังสือขั้นต่อไปใหญ่
สดุดีความดี ที่บนฟ้าท่านเอราวัณ
พอดนะฮะใช้เมาส์จี้ปุ่มพอดเอาไว้พร้อมที่จะพอดได้ตลอดเวลา บางคนเอาเมาส์ไว้ที่ไหนไม่รู้จะพอดทันไม่ทันเวลา เอาจี้ปุ่มพอดไปเลยแล้วก็ต่อไป
พญาช้างใหญ่บนสวรรค์
พอด บนสวรรค์ ตรงคำสุดท้ายครับว่าสวรรค์แล้วเราก็ ลาก ไปให้ตรงกัน นี่ผมอยากจะเอาเฟดเยอะอีกนิดหนึ่ง นี่
ไม่เคยหวั่นท่านมีความยิ่ง
พอด
ใหญ่
อ้าวยิ่งใหญ่พอด
ช้างขาวเผือก ที่ดีก็คือตัวท่าน
ตัวท่าน มา
โอ้ท่านเอราวัณพญาช้างขาวช้าง
เอ๊ะคำไหนวะ ยาช่างขาวใช่ไหม นี่เอามาสิ
โอ้ท่านเอราวัณพญาช้างขาว
ยาช่างขาวตรงนี้ โอเค เจ้า
ชาวพุทธายกให้
เอ้าไม่ทันละ เอาใหม่นะ
ราวัณพญาช้างขาวชาวพุทธายกให้
พอด เอ้าชนกันอีก
ท่านองค์อินทรา ออกรบทุกครา
รบทุกคราใช่ไหม จริงไง
ให้ท่านพาไป
ฉันไป โอเค
ทราออกรบทุกคราให้ท่านพาไป ศรัทธาพระรัตนตรัยออกรบทุกคราให้ท่านพาไป ศรัทธาพระรัตนตรัย
ใช่
พญาช้างใหญ่ท่านเอราวัณ เคยเป็นช้างตัวดำบนดินเหมือนช้างทั่วไป
ทั่วไป
แต่ว่าในจิตใจ เป็นช้างขาวชาวบ้านรู้กัน
คู่กัน
สร้างความดีด้วยแรงใจ เป็นปัจจัยไปสู่สวรรค์
โอเคนี่ตรงพอดี อ๋อ
สรรเสริญท่านเอราวัณ เดรัจฉานทำบุญสุนทานท่านเอราวัณ เดรัจฉานทำบุญสุนทา
ตรงไหนวะ
นฉานทำบุญสุนทาน ฉานทำบุญสุนทาน
โอเคถึงตรงนี้ อาจจะเฟดเยอะหน่อยนะตรงนี้เป็นช่วงสโลว์
บัดนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน พญากุญชรท่านเป็นเทวดา พญากุญชรท่านเป็นเทวดา
จบแล้วนะตรงนี้ นี่ก็ต่อด้วย ตาสัญลักษณ์ของ ชมรมแผ่เมตตา วิธีการเอาตัวหนังสือวิ่งนี้มาก็มีอยู่2แบบก็คือว่าใช้ตัวหนังสือที่เป็นเขาเรียกว่า อะไรเนาะ credit roll นะครับตัว credit roll เนี่ยนะครับ ระหว่างนี้นะ credit roll ก็ เซตค่าอะไรต่างๆ <coughs> ถ้าเห็นว่าช้า เห็นว่าเร็วไปแล้วก็ปรับตัวนี้ อาจจะปรับเป็น20 30 40อย่างนี้ก็จะทำให้เวลาในการเลื่อนนั้น ลงไปอีกนะครับ เนี่ยจะเลื่อนช้านะครับ แต่ถ้าเราปรับ แบบ ตัวเลขน้อยๆก็จะเร็ววิ่งเร็ว10วิ่งเร็ว เห็นไหมสอนจะวิ่งเร็วขึ้น อันนี้นะ ส่วนการแก้ไขนี่เราก็สามารถพิมพ์อะไรต่างๆในนี้ได้เลยนะ นี่นะ แต่ว่าเราควรเลือก ฟอนต์ สไตล์ฟอนต์เนี่ยนะครับ ให้ถูก ถ้าฟอนต์ไม่นั่นก็ ตัวหนังสือก็โชว์อะไรกันไม่รู้มั่วหมดเลยนะ เราฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยนะ ฟอนต์ ครับ JS นี่เห็นไหม สัก40ดิ เห็นไหมครับตัวนี้เห็น พอได้ อันนี้ผมก็เซตค่าไว้แล้วนะครับอย่างนี้ นะครับ ทีนี้เราก็ลองมาฟังทั้งหมดดูนะครับ เซฟก่อน ลองมาดูทั้งหมด ตรวจสอบความเรียบร้อย
เคยช่วยกันสร้างทาง และยางลากสูงท่อนใหญ่
ช่วงนี้เราก็ได้จัดเนื้อเพลงให้เข้ากับ เสียงเพลงไว้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการปาดแต่ไว้ช่วงต่อไป วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมและฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ